สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่
กราบพระไหว้พระ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ดูนะคะ
ก็เจริญพรที่
เขามีความสุขเขามีความสุขเขามีแม่บุญธรรม
พระธาตุเชิงเขา
แม่ส้มนะคะกับพี่ชายนะคะกับพี่เลิศลักษณ์ยืนเฝ้าเขานอน
ตรงจุดสูงสุด
ดูดูท่านอนเขา
ก็คือชั้นที่ห้า
เขาเริ่มจะเขาเขาเริ่มจะซนแล้ว
ซึ่งบรรจุ
ดูดู
พระบรมสารีริกธาตุตลอดถึงหลวงพ่อแก้วประทานพร
ดู อาแม่เขาก็เชยหยอกกับพี่เลิศ วันนี้
ที่อยู่ด้านบน
แม่ส้ม
หรือเราอยากจะชมบรรยากาศรอบตัวมัน
มีลูกสองเชือกนะคะตัวเมียกับตัวผู้ เขาจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละทั้งวัน
รอบสามร้อยหกสิบองศา
ทั้งครอบครัว
เราก็สามารถ
<laughs> แม่บุญธรรม
ชมได้บน
แม่บุญธรรมของพี่เลิศกับน้องน้ำมนต์นะคะนี่คือแม่ส้ม
ชั้นที่ห้า หรือโยมท่านใดที่ลงมาแล้วโยมมีหางบัตรไปโมทนาบัตรที่ดิน
เด้อเด้อ แม่ส้มไม่ได้ผูกนะคะยืนเฝ้าลูก
ก็เจริญพร
ติดน้องน้ำมนต์มากเลย
นำหางบัตรมาขอขึ้นรางวัลกับทางคณะกรรมการได้ตรงนี้
ไม่ไปไหน ไม่ไปไหนนะคะไม่ไปไหนอยู่กับ
ซึ่ง
น้ำหวานโอ้อยู่กับน้ำน้ำมนต์
จะมีจุดนี้จุดเดียวนะโยมที่ คอย
ลุกขึ้นแล้วมากวนทำไม
อำนวยความสะดวกให้กับ
อย่ากวนหนูหนูจะนอน
บรรดาญาติโยมที่ร่วมทำบุญทุกกองบุญก็ต้องโมทนาสาธุ
ดูขาเกาะกลัวแม่หาย ขาเกาะกลัวแม่หาย
กับบรรดาญาติโยม
กลัวแม่หนี
ทุกคนทุกท่าน
แต่ถ้าเป็นแม่นิโคคงจะได้นอนใต้ท้องเลยแหละเพราะแม่ส้มท้องต่ำเตี้ยมาก แม่ส้มเตี้ย เอาแล้วเอาแล้ว ปืนปืน อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง ไม่ต้องเครียดดอกเขาไม่เฮ็ดหยังดอกนอนแม่สมก็กินยาแล้ว อยากนอนดูตูด ดูตูดนะคะ ตูดพี่เลิศกับตูดแม่ส้มตูดคุณยาย แต่อ้วนๆจะม่ำจะม่ำเลยดูดูดูมีการเตะแม่เข้ามาข้างใน อาส่วนแม่ส้มก็ติดพี่เลิศ กลัวพี่เลิศหาย อีกสองวันเราก็ได้จะกลับบ้านแล้วน้ำมนต์เอ้ยไปหาแม่น้ำหวานเรา เอิ้นเอาขึ้นยังอีกเอามาปกหน้าผากไปเฮ็ดหยังเฮ็ดทรงผมมาบ่ ปุ่นทรงผมมาเว้ยปุ่นเอาขึ้นหลัง การได้ขึ้นหลังอีกนะคะนี่ นอนลงนอนลงซ้ำแต่ทำงาน ซ้ำบ้านมีแม่ เอฟ ซี มาซื้อผลไม้ให้กินนอนก่อนเอาแห้ง เมื่อแรงเต้นบ่ได้เด้เร็วๆ อย่าไปไก่แม่นะ คุณยายอย่าไปหาไก่แม่อันยายยาย นั่นไปซุ่นยายได้นั่น อย่าจับยาย ยายสิเตะเอาอีก ขาหลังสิไฟมาละพุ่น นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่นนั่น <laughs> ไวขนาดได้พุ่น <laughs> อาทางนี้ก็ยันแม่สมหนีอาขาหน่อยก็ไว้กับพองอาทางนั้นก็สิเตะละกัน <laughs> โอ้ย ยายไม่ชอบเด็ก <laughs> นอนแล้วค่ะ เด็กน้อยจอมซนนอนแล้วกลัวไม่มีแรงเต้นตอนค่ำโอ้ตดผม ไม่อยากไอเอฟซีบ่ตดใส่ผลตดใส่กล้องไม่อันอีก ทั้งอ้วนทั้งไง บังพี่เลิศหมดเลย เมื่อเด็กหน่อยนอนค่ะนี่ นอนเอาแรง เต้น นอนเอาแรงเต้น เอ้ยอยากบายเด้เนาะอยากบายน้ำหน่อย นอนไหม พุ่น ความน่ารักของน้องน้ำมนต์มีแต่คนชอบนะคะมีแต่คนชอบน้องน้ำมนต์ เวลาน้องน้ำมนต์หลับค่ะก็ชอบมาถ่ายรูปด้วยนะคะ พี่เลิศพี่เลิศเดี๋ยวเจอขาหลังคุณยายนะ อย่าไปหัวตำตุดคุณยาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอของจริง เดี๋ยวคุณยายเตะเอาเลยนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมน่ะเห็นไหมยายจะเตะอีกแล้ว เห็นไหมยายจะเตะอีกแล้ว ยายไม่ชอบเด็ก ยายไม่ชอบเด็กเดี๋ยวยายเตะเอาเลยลูกถอยออกมา ดูดูเริ่มแล้ว เออเออ <laughs> ตูดเป็นห้อยเลยง่าเขาซะเขาวาดเขาวาดภาพไว้ให้แล้วผลคุณยายเก่งหลายเห็นบ่นั่น เขาเอาง่าวาดรูปแล้วผล เอิ้น เอาแล้วหันแล้วหันเหมือนน้องน้ำมนต์แล้วจะนอนเหมือนน้องน้ำมนต์แล้วนี่ หันไปหาแม่ส้มแล้วหันตูดไปหาพ่อตึกแล้วนุ่น นุ่น เดี๋ยวดูดูมาทำงาน สนุกมากเลยมาทำงานไม่มีอะไรให้ทำหยอกกันนะคะสีเชือกหยอกกัน หนูแม่ส้มก็ยืนเอาลูกนะคะยืนเอาลูก เลิศเอ้ยคุณยายตีนะลูกเล่าเห็นตะขาหลังไว้นำ เนาะพี่เลิศเห็นช้างตัวใหญ่ไม่ได้นะคะ ก็นึกว่าแต่เขาจะรักตัวเอง แต่บางเชือกไม่ได้รักเด็กนะคะแม่แม่ค่ะ เราต้องมาอยู่ร่วมร่วมกันเราต้องรู้ว่าช้างตัวใหญ่ชอบเด็กไหมไม่ชอบเด็กไหมแต่ถ้าเป็นแม่ส้มนี่ชอบเด็กนะเพราะว่าเด็กตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่พี่แม่ส้ม ชอบหมดนะคะแต่แม่ยาย เราต้องดู แต่ถ้าไม่ชอบเนี่ยถ้าเหนื่อยมา บีบมือเลยนะพี่เลิศต้องร้องอก นั่นนั่น <laughs> โอ้ยเอาเวลาเผลอเนาะคุณยายเอ้ย อืม เฮ็ดเออ จะเฮ็ดหลาน ใจแม่นเจ้าเนาะพุ่นพุ่น พุ่น ระวังพี่เลิศสวนขึ้นนะคุณยายเอ้ย พี่เลิศมีมีดแต่พุ่น <laughs> ขาหน่อยไม่ได้เตะ <laughs> ขาหลังไว้ขนาดเลยคุณยายนี่ หนีเลิศหนีเออหนี หนีเบื่อคนยายหันไปหาแม่สมผุนเฮา หาน้องน้ำมนต์พี่มา เออปลาลูกเจ้าของเนาะ แม่บุญธรรมก็เอาเบิ่งยันแม่หายกลัวแม่หายนะคะ ขาน้อยยัน เกาะไว้เลย ดูนะคะแม่แม่กลัวแม่ส้มหาย อาขาอาขาน้อยเกาะ แม่จะหนีไปไหนถ้าแม่ขยับขาปุ๊บลุกขึ้นตึงตังเลยนี่ เด็กน้อยกลัวแม่หาย แม่บุญธรรม อะไรพี่เลิศขออะไรพ่อ พ่อเขาจะมีอะไรให้ส้ม อ่ะกันหางร้านนั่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 น <laughs> ดูขาน้อยนะคะแม่แม่ กลัวแม่ส้มหายเหยียดไว้แล้วก็เกาะไว้ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่สีทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ รักเลิศลักษณ์น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ